ตั้มพูดถึงผมเยอะปะ
เยอะมากเขานินทาคุณเยอะมากเลยครับ
เขาว่าอะไรบ้างอะอยากรู้เลยอันนี้คืออยากรู้มากเลยอะ
อ่าเรื่องสุขภาพหนึ่งแล้วก็เรื่องแบบเรื่องชอบเอาชนะเขาบอกว่าคุณอ่ะชอบเอาชนะ
ฟังนะคือ มันอยู่ด้วยกันอะ
อืม
มันแปลว่ามันต้องเอาชนะแล้วกันทั้งคู่ปะจะมาว่าคนอื่นเอาชนะตัวเองไม่ดูตัวเองเลยเหรอ ฮะ เห็นปะเอาชนะยัง
ทำไมแต่เขาบอกว่าคุณ <laughs> ใช่
เห็นไหมเอาชนะยัง
ใช่จริงๆด้วยคำตอบอยู่ตรงนี้แล้ว
เออมาอีกรอบก็ยังได้นะมาคู่กันเลยแล้วปอพัก
จริงไม่เหนื่อย
ผักก็คือไม่ได้ทำ
ไม่ทำรายการ
อ๋ออ๋อไม่เอางั้นไม่ต้องมาคิวสุดท้ายของคุณโดม
เดี๋ยวเฮียตักพุดดิ้งให้นะจ๊ะ
เรา เอาไป copy paste ไหมถ้ามันอร่อยเราก็ไปใส่เป็นแบบ เป็นงาขี้ม่อนอะไรขายลูกค้าแบบเป็น feel ไทยๆขึ้นมาไง
อย่าเอานิสัยตั้มมาใช้เข้าใจปะ ห้าม
เช่นเรื่องอะไรบ้างมันจะ copy อ่ะ
ก็เห็นใครจะไปทำหน้าก็ไปทำด้วย เห็นเออคนนี้ไปทำไปฉีดร้านไหนก็ไปทำ
อืม
แล้วไปทำมาก็ไม่ดูซีซีที่จะฉีด เชื่อไหมฉีดมาจนยิ้มไม่ได้หัวเราะไม่ออกด้วยซ้ำแล้วไปออกรายการพี่วูดดี้
โบท็อกเยอะเกินเหรอ
เออฉีดมาเยอะเกินเขาถามว่าอยากมอบเพลงอะไรให้กำลังใจผู้ชมไหม
อืม อืม
เลือกเพลงยังยิ้มได้แต่มันยิ้มไม่ได้ค่ะ มันยิ้มไม่ได้ค่ะก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแบบไปย้อมสีผมส่งย้อมสี
อ่าอ่า ช่วงช่วงพี่แจ็คไงพี่แจ็คสันไง
ใช่แจ็คสันหวังแต่เพราะตอนนี้เขาเขารู้สึกว่าเขาชอบแบบเซอร์เซอร์ไม่รู้ไปดูอะไรมา ตอนนี้คือเริ่มปล่อยผมให้มันหย่อยเยอะแล้วตอนนี้เยอะแล้วทีเนี้ยคนน่ะเริ่มทักว่าเฮ้ยผมยาวไปแล้วไปตัดผมหน่อยรู้สึกมันรุงรังไป
อืมอืม อืม อืม
เขาเริ่มไม่มั่นใจเขาเลยตั้ง status ใครว่าผมทรงนี้ผมเท่บ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยถามหน่อยแฟนคลับเขาก็อวยปะ
ก็ต้องอวยว่าแบบ
เขาก็ต้องอวย
ดีทุกทรง
ดีมากหล่อมากดีทุกทรงนึกออกปะเขาก็ไปเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเนี่ยคนนะบอกว่าทรงนี้เขาหล่อเขาเท่
อ่า
เขาก็เลยเชื่อแบบนั้นฟังนะคุณผู้ชม เวลาเราคิดเห็นยังไงอะบอกไปตรงๆไม่ต้องรักษาน้ำใจกันไม่งั้นเขาจะเชื่อไปผิดๆนึกออกปะ
เราดูเป็นเด็กอ้วนมากเลยอ่ะวิธีกินอ่ะ
เอ้า รูปหอมมั้งปอ
<laughs> คุณตั้มเขาพูดไว้เยอะด้วยนะตอนที่เขามารายการเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นเบาหวานบ้าง
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรกัน
คุณต้องฉีดอินซูลินระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย
คือฟังนะพอเขาพูดจาอย่างเงี้ยมันทำให้มีบริษัทมาจ้างผมรีวิวเครื่องตรวจเบาหวานนะ
จริงเหรอ
จริง
อันนี้คือเรื่องจริงเลยเหรอแล้วเรา
เรื่องจริงเขาทักเขาทักมาในจีผมว่าขอ rate ราคาหน่อยสำหรับการรีวิว
อืม
ถามรีวิวอะไรครับเป็นเครื่องตรวจเบาหวาน แล้วเราก็บอกว่าเออพอดีผมไม่ได้เป็นเบาหวาน เขาบอกว่าก็เห็นคุณตั้มพูดบ่อยๆว่า ว่าผมเป็นเบาหวานก็เลยติดต่อมาเลยอยากจะให้แบบรีวิวเครื่องเครื่องเครื่องตรวจเบาหวานอะก็หัวเราะอะไรวะคนเป็นเบาหวานอะ
<laughs> มัน effective นะที่คุณพูดอะ
ก็เลย
มันแบบส่งผลกระทบอยู่นะ
เออส่งผลกระทบต่อชีวิตเพราะว่าจากการพูดไปเรื่อยของตั้มนะ
อ่า อ่าอ๋อตั้มมันเป็นคนพูดไปเรื่อย
อันนี้ผมพูดเลยว่า เป็นคนไปเรื่อยพูดไปเรื่อย